มาเด้อ มากินข้าวกับพ่อเฒ่า กินข้าวกับหยังพ่อเฒ่า มาชมสดแล้วค่ะ คุณยาย
มา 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 มากินข้าวนำกัน
กินข้าวกับหยังคือบ่เว้า ไปเอาลาบอยู่มาบ้านลุงพล กินข้าวคนเดียวอร่อยไหมคะ คุณพี่
โอ้ย ก็อร่อย
ตามสบายเลยตาถา เบิ่ง เอา คุณภรรยาคุณไปไหน ไม่เห็นจะชวนภรรยากินเลย ฮะ
จะชวนนำกันนั่นแหละ
โอ้ย หัวคือล้านแท้วะ คนเขาเรียกว่าโบราณเขาเรียกว่าคนหัวล้านขี้ใจน้อย คนหัวล้านขี้ ดูปั้นข้าวคำเบลอบล่า ชวนเอฟซีกินแหน่ ชวนลูกสาวกินแหน่ ชันชันด้วย ชันชัน
มาชันชันกินข้าว
ตามาแล้ว
กินข้าวกับตามา
ตาจ๋าพูด โอ้ย ขี้เดียดหลายเนาะ พูดเพราะแท้ ตาจ๋า
มา วะ มา ลาบงัว
โอ้ย ตาจ๋า
มาเลย
แต่แอดชิดก็รักยายรอง เวลามีคนราวียายรอง แอดชิดเขาก็ว่าคนว่ายายรองทัน <laughs> ตาหิวแล้ว ข้อยก็พูดไปจังซั่นแหละ ชิดมันก็เป็นคนดี เป็นลูกยายอยู่ จักลูกคนกลาง เพิ่นอยากเป็นคนกลาง เพิ่นว่า สิเป็นคนกลาง สิเป็นคนขอบก็เอาโลด แล้วแต่สบายใจ ป้ารองสวยมากวันนี้ สวย สวยคืน ทั้งคืนทั้งวันนะ สบายดีบ่ เบิ่งพ่อเฒ่ากินข้าวแด่ พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำพ่อเฒ่าถาเด้อ
มาเด้อ สุคน สุคน
โอ้ย โหน เบิ่งแหน่ คำเขาคำเบลอบล่าเนาะ
แซ่บแซ่บ
น้องชันชันนั่งลงตาถาจะป้อน <laughs> น้องชันชันนั่งลงตาถาจะป้อน
มา มา ตาจะป้อน
แน่ ชีนีวินนีชาแนล สวัสดีค่ะตายาย น่ารักจังเลย
สวัสดีครับ
นี่ น่ารักค่ะตา ฮ่าฮ่า พี่ชูชาติขัน ชันชอบกินข้าวเหนียวมากค่ะ ข้าวเหนียวไก่ทอด บ่ เออ อยากถามชันชันว่า กล้วยฉาบหรือกล้วยทอดที่ส่งมาให้ยายกับตาน่ะ ชันชันเป็นคนขายหรือใคร หรือว่าอะไรแบบไหน ถ้าชันชันเป็นคนขายมาหายายแล้วไปตัดเอาที่สวนยาย เต็มคันรถกลับบ้านไปเลย ก็มักอยู่นั่นแหละ กุ้งยังไม่ได้ทำเนาะ กะปูก็ยังไม่ได้คั่วเนาะ กะปูเขาบอกว่าดองน้ำปลา 3 วันแล้วค่อยเอาออกมา ล้างให้สะอาดก่อน เขาบอก ล้างกะปูนะให้สะอาด แล้วก็ไปดองน้ำปลา 3 วัน ทิ้งลงในน้ำปลานะ
แล้วมันจะตำมะฮุ่ง
เอาให้หมักไว้ 3 วัน แล้วก็มาใส่ตำมะละกอ ไม่เป็นไร มันบ่เบา เดี๋ยวจะทำเด้อ ล้างให้ค่อยเด้อ ค่อยจะอันแน่มื้อนี้ สายๆ พุ้นแหละ ล้างให้สะอาด
ถ้าเราทำอย่างนั้นน้ำปลาหมดเป็นขวดเลย
โอ้ย มันหมดออกสองขวดก็พอ เพราะว่ามันน้อย มักอยู่นั่นแหละเนาะ รัตดา แต่พี่บ่สม
หมักใส่น้ำปลาแล้วไปใส่ตำมะละกอนะ
ป้าแตนค่ะ ยาย ป้าแตนนี่หยัง
ป้าแตนเข้ามานะ
ยายไปเอาลาบหน้าบ้านลุงพล อ๋อ ก็ไปกันสามคนอยู่บ้านลุงพล ไปกันสามคนค่ะยาย ตอนยายตำส้มตำอยู่ตอนนั้น แต่นานแล้วค่ะยาย
มันหลายคนเนาะ อาทิ
ค่อยยังจำยายลองได้เสมอนะคะยาย ถ้ามีโอกาสจะซื้อไปหายายอีก จะขึ้นไปหายายอีกนะคะ พากันอยู่ที่สมุทรปราการ อำเภอบางพลี อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
คืออิ่มไวแท้ ฮะ
ก็กินคำใหญ่เนาะ
บ่ โอ้ นะก็อิ่มแล้วก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณพ่อเฒ่าถาที่มากินข้าวให้ FC เบิ่งนะคะ
ตามคลิปก็ช่วยๆ กันเข้าไปดูหน่อยเนอะ
เข้าไปดูอยู่แล้วคลิปเรา เออ เขารักเราแล้วเขาก็เข้าไปดู ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะ มาเบิ่งคำเข้าพ่อเฒ่าถาคำใหญ่ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย